สวัสดีครับผม TPTGAMER นะครับวันนี้เราจะมา ตกแต่งบ้านนะครับหรือว่าทำชั่วคราวในช่วงต้นเกมของเรานั่นเองนะครับ ส่วนโกดังเนี่ยเราจะยังไม่ไปยุ่งนะครับ ก็ซีรีส์นี้ก็คือ STPT 1 ของเรานั่นเองนะครับ Minecraft เอาชีวิตรอด เวอร์ชัน 1.20 นะครับจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้คือโกดังมันเหลืออีกนิดนึงนะที่ผมยังไม่ได้ทุบไปนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวจะไปขุดสักนิดนึงนะเดี๋ยวคราฟที่ขุดก่อนนะครับ ในระหว่างที่เราขุดเนี่ยเดี๋ยวเราเร่งความเร็วภาพไปเลยแล้วกันนะครับโอเคไป ก็เมื่อกี้ขุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาหา วัสดุนะครับในการทำกำแพงแล้วก็เพดานของตัวบันไดเนาะแล้วก็ในส่วนของห้องบ้านเรานั่นแหละก็ระหว่างที่เรามาหาไม้อะไรเงี้ย ก็หาไม้ก็เร่งสปีดไปเลยแล้วกันนะโอเคไป ก็เราไปหาไม้มาเรียบร้อยแล้วนะก็น่าจะ สร้างได้สักนิดหนึ่งนะแต่ผมคิดว่าน่าจะได้ไปหาไม้เพิ่มแน่ๆนะครับเพราะผม ตัดมาไม่เยอะเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปคราฟของกันก่อนแล้วกันนะครับ โอเคเราคราฟของน่าจะพร้อมแล้วนะถ้าไม่พร้อมยังไงก็เดี๋ยวไปคราฟเพิ่มเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสร้างกันเลยแล้วกันนะครับ ยังไงดี ขุดขอบก่อนแล้วกันนะ อ่าฮะโหเสียงดังจัดอะเสียงขุดดินอะ <laughs> แล้วก็วางไม้ ประมาณนี้เนาะ ยังไงก็เดี๋ยวเร่งความเร็วไปเลยแล้วกันนะ ก็ตอนนี้เราได้ทำการสร้างในส่วนของบันไดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ ขัดใจแฟนนะ ตรงเหนือประตูอะ แต่ว่าก็ปล่อยไว้ก่อนก็ได้มั้ง เดี๋ยวค่อยมาแก้ทีหลังนะครับ ก็ปลั๊กไฟการ monster เกิดแถวนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ข้างบนก็ด้วยนะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็น slab นะครับ มันก็มอนเกิดได้ มาตรงนี้ดีกว่า จะได้ทั่วถึงเนาะ เราเข้าไปดูข้างล่างกันเลยนะครับ ก็พื้นจะเป็นแบบเป็นสลับเนาะ แล้วก็ประตูก็จะมีแทร็ป ตรงพื้นแล้วนะครับ ก็ดีขึ้นหน่อยนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปทำในตัวบ้านกันเลยแล้วกันนะครับ ในตัวบ้านนะจะมีขนาดประมาณไม่ประมาณหรอกก็คือ10 คูณ 10นะครับ ก็ต้องเตรียมของก่อนเนาะ เดี๋ยวข้ามไปตอนที่สร้างเลยแล้วกันนะครับ ไป โอเค ก็ถึงเวลาสร้างกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มทำ สร้างแล้วก็คราฟของกันก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็โอเคยังไงก็เร่งความเร็วในการสร้างไปแล้วกันนะครับ โอเค ของเราก็หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหาของหาไม้มาทำกันเลยแล้วกันนะครับ โอเค ไปหาไม้กัน โอเค แล้วก็หาไม้มาพร้อมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราคราฟของกันเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ เอาไม้มาเท่านี้แล้วกัน น่าจะไม่พอแล้วเนี่ย น่าจะได้ไปหาเพิ่มอีกแล้ว <laughs> คือแบบไม้มันน้อยไงต้นไม้มันก็เหลือน้อยแล้ว เดี๋ยวต้องไปหาอีกเกาะหนึ่งแล้วแหละนะครับ แล้วก็ขุดไปเลยแล้วกันนะครับ ทีนี้คือไม้มันไม่พอจริงด้วยนะ แล้วก็มาตัดไม้กันเลยแล้วกันนะครับ คือแบบหน้าบ้านก็โตพอดีเลยนะ ผมรู้สึกว่ามาครับมันก็ต้นไม้โตไวเหมือนกันนะ ผมนึกว่ามันจะแบบรอเป็นหลายนาทีเกือบครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนั้น ก็รอแป๊บเดียวนะ ไม่ได้นานเวอร์ขนาดนั้น เดี๋ยวเราไป หาไม้เลยแล้วกันนะ โอเค ไป โอ้โห หนีเลย เห็นอย่างนี้นั่นหนีเลย ถ้าจะขนาดนี้ 2ตัวถือไทเดนทั้งคู่ด้วย ตีทีเดียวนี่มีครึ่งหลอดนะ มันจะตามมาไหมเนี่ย ตัดของรอ มันตามมาแน่ๆด้วยทรงอะ หรือเปล่า เหมือนจะไม่ตามนะ แต่ จะได้ไทเดนหรือเปล่า อยากได้ไทเดนนะจริงๆ เนี่ยมันตามมานิดนึงแล้ว แล้วก็ เอามาเลยแล้วกัน ตีไม่โดน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ โอ้ ขวานพังด้วย แล้วทำไมมันไม่ตีเรา ทำไมมันไม่ตีเรา งงวะเนี่ย อ๋อ ไฟดับแล้ว ยังไง โอ้โห โอ้โห สี่หลอด สี่หลอด หายไปเลย สี่หัวใจครับ แรงจัด ข้างล่างมี trident ตกไหม ตอนที่เราฆ่าได้ เหมือนจะไม่มี trident ให้นะ โอ้โห ไม่ drop ให้เลยเลย อ่ะ เอา sugar cane ไปแล้วกันนะ เผื่อจะได้เอาไป craft กระดาษอะไรอย่างงี้ แม่ เอาซะตกใจเลยนะ โอเค เรา craft ขวานกันก่อนแล้วกันนะ อ้าว หิน โอเค ระหว่างตัดไม้ก็ speed ไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ตัดไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านกันต่อเลยแล้วกันนะ โอเค ไป โอเค ตอนนี้ของหมดอีกแล้วนะครับ ก็ ต้องมาตัดไม้อีกแล้วนะครับ โอเค ไปตัดไม้กันต่อเลยแล้วกันนะครับ แล้วคือพายุเข้าไง <laughs> พายุเข้าไง คือมันจะมีมอนเกิดได้ไง อันนี้ไม่ใช่ฝนธรรมดานะครับ วิธีดูของผมก็คือผม คือแบบมันเสียงดังไง เสียงฝนนั้น ทุกคนอาจจะแบบได้ยินเสียงฝนมันเบาๆนะ แต่ว่า ความจริงมันดังนะ เพราะว่าผมเบาเสียงให้นั่นเองนะครับ ไม่งั้นตอนนี้ทุกคนจะต้องหนวกหูเต็มหูไปแล้วนะ <laughs> โอเค ตอนนี้คือฝนตกมอนก็จะเกิดนะ ก็ต้องระวัง ขากลับกันสักนิดนะ ยังไงดี มันจะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวเราตัดไม้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้มอนยังไม่เจอนะ มอนยังไม่มาหาเรา แล้วก็ตัดแต่ต้นเบิร์ดนะ เราชอบสีขาวไง <laughs> ต้นเบิร์ดมันก็น้อยกว่าต้นธรรมดา เฮ้ย แต่ตรงนี้มันต้นเบิร์ดเยอะเหมือนกันนะ โอ้โห แล้ว ซอมบี้เต็มเลยนะ ใส่น่าจะได้วิ่งกลับบ้านแน่ๆ วิ่งกับ speedrun อ่ะ ตัดไปก่อน ตัดไปก่อน มอนยังไม่มาหาเรา โอเค อีกสักต้นไหม หนีเลยดีกว่ามั้ยเนี่ย เราไฟกับซอมบี้กันแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่น่าจะตาย โอเค โอ้โห กี่ตัวกันแล้วเนี่ย 4ตัวเลยนะ ที่เราจะต้องตีเนี่ย คือเราตีไปแล้วตัวหนึ่งเนาะ นี่เหลืออีก3ตัว ไม่ดิ นี่มันเหลืออีก4 เหลืออีก4ตัวต่างหาก ตอนนี้เหลือแค่2ตัวละ อีกตัวหนึ่งเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้ ตีแค่ตัวนี้ก็พอ อ๋อไม่ใช่อีกตัวหนึ่งเป็นซอมบี้ทะเลเนาะปล่อยมันไปเดี๋ยวเราว่ายน้ำไป โอ้ปลาเต็มเลย แถวนี้มันน้ำตื้นเนาะเพราะว่าเป็นระหว่างหมู่เกาะ อ่ะขุดน้ำขึ้นมา หายใจหน่อย โอ้ข้างล่างเหมือนจะมีซอมบี้หรือเปล่าโอ้โห โอเคนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว โอ้โหเมื่อกี้คือที่เงียบไปก็คือจริงจังมากนะกับการหนีนะโอ้โห แม่ โหดเหลือเกินนะมอนข้างนอกเดี๋ยวคราฟดาบไปตีก่อนไม่รู้มอนมันจะหายไปนะครับก็หวังจะหายนั่นแหละแต่ว่าคราฟไปเยอะก่อนเพราะผมรู้ว่าผมตีเยอะแล้วมัน พังง่ายนะ อ่ะ3เล่มเลยนะ ถ้าไม่พังหมดก็เดี๋ยวเก็บไว้ใช้ ข้างหลังแล้วกันเก็บไว้ในกล่อง ยังไงอ๋อ ไม่มีสักตัว ถามจริงเอ้ย skeleton เหรอ skeleton เหรอ มีเกาะด้วยนะ นี่ก็แรงเหลือเกิน คือมันไม่แรงหรอกแต่มันยิงเรื่อยๆกันยิงได้3ลูกกับเมื่อกี้ ไหนมีอีกไหม เอามาซะดีๆมีซอมบี้อ๋อเหลือเฉพาะตัวที่มันใส่หมวกใช่ไหม ตัวไม่ใส่หมวกก็คือตายหมดเลยนะ แล้ว witch อะ ไม่หมดสงสัย despawn หมดแล้วเนาะเออหายหมดเลย ก็ดี despawn หมดแล้วก็รู้สึกดีนะ โหเมื่อกี้เป็นกองทัพเลยอ่ะแล้วก็มี creeper ด้วยแต่ creeper น่าจะ despawn แล้วผม render chunk แค่นิดเดียว ก็ มัน render chunk น้อยนะเดี๋ยวผมต้องไปตั้งให้มัน render ใหญ่ๆไม่งั้น despawn หมดเลยนะมอนหายหมดเลย หมดความ สนุกเลยนะครับโอเคตัวนี้มีต้นเชอรี่ด้วย แต่โอ้โหแพงจัดอ่ะ5 emerald แค่เม็ดเดียวยังไม่มีเลยคือมันไม่มีภูเขาไงมันจะมีแร่ emerald เฉพาะไอ biome ที่มีคำว่า mountain เท่านั้นนะครับยกเว้นถ้ามันอยู่ข้างใต้ภูเขาเนี่ยแล้วข้างล่างเนี่ยมันจะมีถ้ำใช่ไหมแต่ถ้ำมันจะมี biome แต่ละ biome เนี่ย ถ้าข้างล่างอ่ะ อยู่ที่ไหนก็ตามอ่ะข้างบนอ่ะเป็นมีคำว่า mountain อยู่ในชื่อ biome อ่ะก็คือ biome นั้นน่ะสามารถเจอ ในส่วนของ Emerald ได้นะครับ นั่นแหละ โอเค อ่ะเราปลูกอ้อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องได้ใช้ในการ enchant ของแน่นอนนะครับ โห มันมีม้าน้อยขนาดนี้ด้วยเหรอ <laughs> ม้า size mini อ่ะ ตบทีหนึ่ง แหม วิ่งซะน่ารักเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาสร้างบ้านกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ระหว่างสร้างบ้านก็ เร่ง speed ไปแล้วกันนะครับ เราเหลือแค่เพดานเนาะ โอเค ไป โอเค เราสร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพาทัวร์บ้านสักหน่อยแล้วกันนะครับ บันไดตรงนี้นะครับ ก็จะมีพื้นแบบเป็นสลับสีนะ แล้วก็ประตูประมาณนี้ มีแทร็ปอะไรประมาณนั้น ก็เพดาน แล้วก็ กำแพงต่างๆ ก็ ถามว่าสวยไหม สำหรับผมคือสวยมากนะครับ <laughs> สวยที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาแล้วกันนะ ก็คือถือว่าเรียบร้อยนะครับ มันดูเรียบร้อยดี ก็ส่วนโกดังเนี่ยผมก็ปิดไปแล้วนะครับ เพราะว่า มันยังไม่ใช่เรื่องของต้นเกมเนาะเดี๋ยวท้ายเกมเราค่อยมานั่งสร้างโกดังกันต่อนะ เพราะว่ามัน ยังไม่ได้ใช้อะไร ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนด้วยนะครับ ใครที่ชอบเกมนี้ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ใครที่เผื่อยังไม่รู้นะครับ ใครที่แบบนั่นแหละ เรามี IG แล้วนะครับ สามารถไปติดตามกันได้นะ โอเคครับ สวัสดีครับIG ลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับ สวัสดีครับ